ครับผม
ยาย
ครับสวัสดีครับครับผม ตะกี้ฝึกงานไปเรียบร้อยแล้วทีนี้ก็
โอ้นี่โอ้เหมาะเลยเหมาะ
ครับ
มากเหมาะมาก เอาพอผู้ช่วยจัดการ
เดี๋ยวนะพ่อครับ ครับผม ขั้นตอนที่หนึ่งมีอะไรบ้างนะครับพ่อขั้นตอนที่หนึ่ง มีอุปกรณ์นะครับอุปกรณ์แล้วนะครับ พอขั้นตอนที่สองก็คือเตรียมเจาะตูดถัง นะครับ ร่วมกับขั้นตอนที่สามก็คือ วันนี้ได้รับเกียรติจาก พ่อผู้ใหญ่บ้านนะครับ ท่านลงมือเองเลยเพื่อลูกบ้านนะครับเพื่อดำเนินการนะครับพ่อผู้ใหญ่จิตเจริญพ่อผู้ใหญ่ เจริญ เหลาลาดเนาะนะครับ นี่ ต่างคนต่างช่วยเหลือกัน
จอดถังให้พ่อผู้ช่วยประมวล
อ๋อ คนที่เจาะถังนะครับชื่อพ่อผู้ช่วยนะผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านคุณพ่อประมวล
อันนี้ก็พ่อผู้ช่วยสนามทองงาม
นะครับ อ๋อครับผม นี่
เจ้าของบ้านคือพ่อสุพจน์โสภา
ครับผมครับผมขอบคุณคุณพ่อนะครับที่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับวันนี้ทางเราทางผู้นำชุมชนนะครับท่านผู้บริหารนะครับ ทางอบต.ก็มาร่วมรณรงค์และก็ดำเนินการจัดการทำถังขยะเปียกให้ถึงที่บ้านให้ถึงครัวเรือนเลยนะครับ นะครับ โอเคโชว์ตูดหน่อยที่พ่อโอ้ยังไม่ออก โอเคนะครับครับคุณพ่อผู้ช่วยประมวล ท่านได้ ร่วม เตรียมอุปกรณ์นะครับต่อตูดด้วยนะครับ ตำบลพื้นที่ตำบลหนองสวรรค์จะน่าอยู่น่าอาศัย ถ้าชาวประชาร่วมใจบริหารจัดการขยะตั้งแต่ต้นทาง นี่ถือว่าเป็นแบบอย่างที่ว่าเป็นตัวอย่างที่ดีนะครับให้กับชุมชนอื่นให้กับ หมู่บ้านอื่นด้วยนะครับเป็นตัวอย่าง พอผู้นำเดินหน้านะครับผู้นำเดินหน้าให้ค่าคนทำดีมีขั้นตอนวิธีที่ชัดเจนนะครับใน ก็คือเป็นสโลแกนหลักของทีมผู้บริหารองค์การบริหารส่วนตำบลหนองสวรรค์เราในการดำเนินการ นะครับในครั้งนี้นะครับ ทุกคนต่างคนต่างร่วมด้วยช่วยกันนะครับช่วยกันคนละไม้คนละมือทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเป็นไปได้ด้วยดีเองอ้าวต่อไปขั้นตอนที่หนึ่งเตรียมอุปกรณ์ขั้นตอนที่สองเจาะตูดเรียบร้อยแล้วขั้นตอนที่3ขุดและก็4เราจะฝังดินด้วยนะครับนี่ ท่านพ่อผู้ช่วยสนามได้ นี่กับพ่อผู้นำนะครับท่านได้ ดำเนินการให้กับลูกบ้านเรานะครับ ลองเทียบดูสิครับพ่อมันสองส่วนลงพื้นหรือยังนะครับ ระวังดามเสียม <laughs> นะครับ นี่ลองดูสิพ่อครับพอดีไหม พอดีครับพอดีพอดี นะครับเอากบเลยครับพ่อ นะครับ นี่ มีหลังไหนอีกไหมครับพ่อกำลังมัน มาได้จับบักจกแล้วดีเนาะนะครับลูกเจ้าไห้เจ้าหน้าเฮานะครับจังสี่ละ ครับ อันนี้เอาเป็นตัวอย่างนะครับไม่ใช่ว่าก็คือที่เรานำเสนอออกไปนี้เป็นแค่ตัวอย่างแต่ว่าในการดำเนินการนั้นเกือบทุกหลังคาเรือนแล้วเราดำเนินการไปแล้วนะครับก็พร้อมที่จะรายงานให้กับประชาชนให้กับผู้บริหารสูงสุดทราบว่าในการดำเนินการทำถังขยะเปียกพื้นที่ตำบลหนองสวรรค์นั้นเราดำเนินการจริงและก็ใกล้ เส้น ชัย เข้ามาทุกทีทุกทีแล้วนะครับครับผม นะครับ ครับทำไว้ก่อนนะครับ ในการทิ้งเนาะ นะครับพ่อ ครับผมอันนี้ขอความร่วมมือเนาะนะครับเศษอาหารที่ลงหนีได้พอเด้อนะครับขยะทั่วไป เอาแค่ขยะทั่วไปนะครับไปทิ้งลงถังอบตเนาะนะครับขยะอันตรายเดี๋ยวทางอบตจะประชาสัมพันธ์ก่อนแล้วค่อยจะเอาไปทิมนะครับผมส่วนขยะขายได้ เก็บไว้ก่อนเด้อพอเด้อขยะขายได้เก็บไว้ก่อนเดี๋ยวทางผู้นำชุมชนพอผู้ใหญ่เจริญนี่แหละคนที่มาประชาสัมพันธ์แล้วก็พาลูกบ้านดำเนินการเรื่องกองทุนขยะในลำดับต่อไปโอเควันนี้ก็ขอบคุณ ท่านพ่อผู้ใหญ่ ผู้นำชุมชนพ่อผู้ช่วยท่านผู้บริหารองค์การบริหารส่วนตำบลหนองสวรรค์แล้วก็ท่านนิติกรนะครับแล้วก็ทีมงานของตลอดจนประชาชนแล้วก็ทีมงานของอบตทุกท่านนะครับครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับผมขอบคุณครับ